ครับ สวัสดีครับ ช่อง GhostDog นะครับ วันนี้พามาดูร้านขาย X-MAX และ Forza นะครับของโคราชก็อยู่ตรงสักคบนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็มีในส่วนของ Forza 350 นะครับ มาวางขายหน้าร้านเลย แล้วก็ตามด้วย X-MAX X-MAX SP นะครับ แล้วก็ตัวดำนะ สวยดีนะครับ ไปลองขี่แล้วตัวนี้โหลดหน้าให้แล้วนะครับ 2 นิ้ว รุ่นอยู่ข้างในก็โหลด 3 นิ้วนะครับ ก็ขี่ได้สบายๆเลยนะครับ สีขาวเนี่ยโอ้โหสนใจมากเลยนะครับ ตัวนี้ทำข้างด้วยนะ สวยดีนะครับ ราคา X-MAX ทั้ง 3 รุ่นนะครับ อยู่ที่ 170,000 บาทนะครับ ส่วน Forza นะครับ ตัวนั้นอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ ตัวนี้ ปรับแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีขาวนะครับ ก็ทำสีมานะ สวยงามมากนะครับ ถูกใจวัยรุ่นเขาบอกว่าร้านนี้ถูกใจวัยรุ่นมากนะครับ ก็เห็นมีคนมา สั่งจองอยู่นะครับ ในส่วนของตัวสีขาวนะที่เห็นเนี่ยนะฮะ ข้างๆก็จะมีในส่วนของHonda นะครับ Honda เครื่องใหญ่เครื่องพันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ตัว XP ก็มีคนสนใจมาสั่งจองแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับสอบถามได้ครับ คลิปนี้หวังไว้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ